วินัย ดีชุมชนให้ความร่วมมือกับโรงเรียนเยี่ยม นะครับ ตัวชี้วัดของตัวนี้ก็คือ จำนวนนักเรียนที่เพิ่มขึ้นทุกปีทุกปี นะครับ เมื่อสักครู่ท่านคณะกรรมการได้สอบถาม นักเรียนต้องขอนำเรียนอย่างนี้ฮะคือ โรงเรียนเพิ่งเปิดเทอมเมื่อวานเป็นวันแรก วันนี้วันที่สองแล้วทุกอย่างนะครับเป็น สดๆไม่มีบทเลยนะครับ ผมได้คุยกับท่านผอแล้ว วันนี้วันที่สองก็ค่อนข้างที่จะ ฉุกละหุกนิดหน่อยไม่ได้ เด็กก็ตามที่ท่านทราบก็คือได้หยุดเรียนไปนาน นะครับ ซึ่งระหว่างที่ เรียน onsite หรือว่าขออภัยครับเรียนออนไลน์ หรือว่าเรียน on hand ต่างๆ ที่ทางโรงเรียนได้จัดผมก็ได้ออกนิเทศติดตามมาโดยตลอด นะครับ โรงเรียนนี้ จุดเด่นก็คือมีคุณครูครบชั้นนะครับ แล้วก็ คุณครูมากกว่า 90%เป็นคุณครูที่เป็น คุณครูหนุ่มรุ่นใหม่หนุ่มๆสาวๆทั้งนั้นนะครับ หนุ่มสาวๆทั้งนั้นเพราะนั้นเป็นบุคลากรที่พร้อมที่จะทำงานทุกอย่างนะครับ ซึ่ง ตามที่ท่านได้ทราบแล้วว่าครูรุ่นใหม่ๆทุกวันนี้มีความรู้ความสามารถมากนะครับ มากกว่า ผมด้วยซ้ำในบางเรื่องนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคุณครูนรินทร์ซึ่ง มีความรู้ความสามารถทางด้านอิเล็กทรอนิกส์หรือว่าคอมพิวเตอร์ ผมอยากให้ท่านเห็นความพยายามในการที่จะ ถ่ายทอด <laughs> ซึ่งไม่มีกล้องวิดีโอนะฮะ
ไม่มี
ใช้เป็นคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กนะครับ
โน้ตบุ๊ก
ต้องขออภัยด้วยที่ไม่สามารถซูมหน้าหรือว่าซูมอะไรได้ เพราะว่าต้องหมุนโน้ตบุ๊กไปมาเอานะครับ ผมอยากให้ท่านเห็นตรงนี้ท่านธีรวัฒน์เขามีความพยายามมากครับท่าน
หาไม่ทัน
หาไม่ทัน แล้วในระดับ ปฐมวัยนะฮะปฐมวัยก็คือคุณครูโรงเรียนบ้านแยหนองแคนมีคุณครูระดับปฐมวัยสองท่าน ซึ่งเป็นคุณครูประจำการทั้งสองท่าน
เขียนพูด
นะครับ ประจำชั้น ครบนะครับ ดูแลเด็กเป็นอย่างดี อาคารแยก
นี่ผมอ่านอ่านด้วยทัน
ออกเป็นสัดส่วน จากประถมนะครับ เป็นอาคารอนุบาลอีกต่างหาก โรงอาหารก็เป็นโรงอาหารของปฐมวัยต่างหาก ซึ่งเป็นสัดเป็นส่วนมีความปลอดภัยนะครับ ส่วนระดับ ประถม1ถึง6ก็มีคุณครูครบชั้น แล้วก็คุณครู ทุกคนมีความรู้ความสามารถรวมถึงท่านผู้บริหารโรงเรียนที่ เป็นผู้บริหารที่มีความตั้งใจในการทำงานนะครับ ทุ่มเท ทุกอย่างเสาร์อาทิตย์ท่านก็แทบจะไม่ได้หยุดเลยนะครับ ตลอดระยะเวลาที่ ผมได้ดูแลโรงเรียนนี้มา 3 ปี เพราะนั้น ก็ส่วนข้อมูลด้านอื่นๆนะครับ ท่าน คงจะ ใช้วิธีการสอบถามหรือว่าดูเอกสารส่วนในส่วนของผมที่เกี่ยวข้อง ผมดูแล้วบริบทของโรงเรียน ไม่ว่าจะเป็นภายนอกภายในหรือด้านวิชาการนะครับ ซึ่ง เป็น เป็นเชิงประจักษ์อยู่แล้วนะฮะว่าทุกอย่างทั้ง 3 ด้านนี้บริบทภายนอกบริบทภายในหรือว่าด้านวิชาการโรงเรียนบ้านแยหนองแคน ถือว่ามีความ พร้อมที่จะเป็นตัวอย่างของโรงเรียน ในเครือข่ายที่ผมรับผิดชอบก็ว่าได้ไม่กล่าวถึงในเขตนะครับ ก็คือ ในเครือข่ายที่ผมรับผิดชอบทั้ง 23 โรงเรียนโรงเรียนบ้านแยหนองแคนก็คือ โรงเรียนที่ อยู่แนวหน้าๆนะครับของทั้ง 23 โรงเรียนในอำเภอบึงนาถนะครับ
เชิญครับ
สุดท้ายนะฮะก็
ฝั่งนั้นก็ได้
ยังรักและคิดถึงท่านธีรวัฒน์นะฮะท่านดรโชติอยู่เสมอนะครับ มีเวลาจะไปเยี่ยมนะครับพี่ครับ ขอบคุณมากครับ